พี่น้องยุดเหนือไปไม่กันไปประมาณจักสองสามว่านะครับสามสี่ว่านะครับ
ฐานนี้คือที่มั่นของคำไผ่ทะลุฟ้านะครับพี่น้องครับ จุด ที่ประเพณีบุญบั้งไฟบ้านหนองแขนะครับอำเภอปะติวจังหวัดยโสธร คำไผ่ทะลุฟ้า ครับต่อคำไผ่นะครับสาวน้อยวัยใสนะครับเพราะ สัมภาษณ์นะครับบังนี่เสียวหลายปันไหนเนาะ
โอ้หลายแน่นอน
เอาหลาย เอาลุ้นกันนะครับรอลุ้นรอเชียร์นะครับพี่น้องครับทีมงานของคำไผ่นี่คือหม้อมือต่อสวยๆจากทีมงานคำไผ่ทะลุฟ้านะครับ
คำไผ่ ห้าหกเจ็ดบังท่านเด้อเจ็ดบังนะครับ ให้ผู้ลงรับทราบว่าตอนนี้ใช้มีเจ็ดบังนะครับทั้งหมดเจ็ดบัง การเพิ่มข้อมูลเพื่อให้เรามาทำการจุดถวายวันนี้นะครับ หน้ายกบวกหน้ายกบวกไปกับหน้ายกตามหน้ายกบวกกัน
คำไผ่ทะลุฟ้าครับยี่สิบหกสิบบ้านหนองแค่อำเภอปะติ้วครับจังหวัดยโสธร ดันไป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 ไปลูกไป ไปได้นะครับ ไปได้นะครับเป็นบั้งไฟออกจากฐานเนืดๆนะครับแต่สปีดตั้งโตตั้งลำได้ไปอาลานะครับพี่น้อง แต่อ่อนๆนะครับอ่อนๆจะโน้มจะไหลมากหน่อยซ้ำไหนนะครับพี่น้อง จะโน้มจะไหลมากหน่อยซ้ำไหนติดตาม ต้องชิงเบียดชิงล่างให้ไว้นะครับต้องชิงเบียดชิงล่างให้ไว้ สำหรับทีมงานของคำไผ่นะครับ โยก เริ่มโยกเริ่มเบียดนะครับในองศากะถือว่าพ่อได้รุ่นนะครับพี่น้องในองศาพ่อได้รุ่น เบิ่งกันรุ่นกันนะครับพี่น้องเบิ่งกันรุ่นกันเป็นบั้งไฟออกจากฐานเนืดๆนะครับออกจากฐานเนืดๆ รุ่นกันที่องศารุ่นกันที่ระดับนะครับ รุ่นกันที่องศารุ่นกันที่ระดับรุ่นกันที่โชคที่หมานดวกหรือไม่ติดตามครับคำไผ่ทะลุฟ้านะครับ พี่น้องครับทีมงานของคำไผ่นะครับพี่น้องครับ
นี่ได้ช่องไม่ทันเด้อนี่ได้ช่องนี่เลย
มาลุ้นกันนะครับ
อ่ะแบ่งกันไป อย่าไปคืนยังหลายสบายใจนะครับผู้ตาบดีบัดเสีย
ลุ้นกันเบิ่งกันนะครับ ลุ้นกันดูกันนะครับพี่น้องทางทีมงานเรดาร์ประกาศเต็มที่นะครับ
อ่า เขตนี้ของดีนะครับ
คอยโยกคอยเคลื่อนลดระดับเบาๆนะครับเบิ่งกันไปลุ้นกันไป
อ่า ฟังนาฬิกาเป็นน้ำไง
สามสิบพันไป
ครับผม อ่า เบิ่งนะครับ
รอรุ่นเลขสุดท้ายนะครับพี่น้องกับทีมงานของคำไผ่ทะลุฟ้านะครับ
ยัง
รอรุ่นเลขสุดท้ายเลยนะครับ
พี่น้องยุ่นเนื้อไปไม่กันไปประมาณสักสองสามว่านะครับสามสี่ว่านะครับ
อ่าอ่า
นี่คือ
ต้องต้องเบิ่งน้ำเด้อ
ตามลงมา ห้ามแล้ว พี่น้อง สามร้อยหกสิบ
สามร้อยหกสิบคะแนนครับสามร้อยหกสิบคะแนน
โลโลโลเบิ่งไม้นาฬิกานั่น โล
เดี๋ยว
โลไม่ไม่ไม่
ผมบอกออกไปก่อนที่ละขันมันประดังมันจะบอก
โล สามร้อยหกสิบ
ครับแต่ว่าสัตว์